คอลัมน์คันปาก ช่วงนี้เนื้อหอม เป็นฝ่ายค้านที่เนื้อหอมสุดสำหรับสส19 ชีวิตของพรรคพลังประชารัฐ อันมีผลมาจากความขัดแย้งภายในพรรคร่วมรัฐบาลทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย ที่นอกจากข่าวจะยึดกระทรวงมหาดไทยกลับไปดูเองของพรรคสีแดง ยังลามไปถึงขั้นว่าจะเขี่ยพรรคสีน้ำเงินออกจากเรือลำนี้ด้วยซ้ำ หรือความขัดแย้งภายในพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่ ‘เสี่ยเฮ้ง’ สุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ และรองหัวหน้าพรรค ลุกฮือ ร่วมกับสสบางส่วน ขอปฏิวัติพรรคใหม่ โดยเฉพาะการเขี่ย ‘เสี่ยตุ๋ย’ พีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน กับ ‘เดอะขิง’ เอกนัฏ พร้อมพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ออกจากหัวหน้าและเลขาธิการพรรค เล่นกันแรงถึงขั้น ‘เสี่ยเฮ้ง’ ล่ารายชื่อสสส่งให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีปรับคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติทั้งเซ็ต อย่างไรก็ดีในช่วงที่ต่างฝ่ายต่างสร้างอำนาจต่อรอง โดยมีจำนวนสสเป็นตัวแปร ซึ่งกลุ่มสสอันเป็นที่หมายปองของพรรคการเมืองต่างๆ คือ10กว่าชีวิต ฟากฝ่ายค้านของพรรคพลังประชารัฐ ว่ากันว่ามีหลายพรรคหลายกลุ่มดิวไปยังสันติพร้อมพัฒน์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ หัวหน้ากวนเพชรบูรณ์ที่มีสสเมืองมะขามหวานยกจังหวัด แถมยังแพ็กกันแน่นกับกวนสระแก้วของนางสาวตรีนุชเทียนทอง และซุ้มอื่นๆในพรรค เรียกว่าถ้าใครได้ไป อาจจะมีเสียงสสเพิ่มอีก10กว่าชีวิต เสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าพรรคภูมิใจไทย พยายามรวบรัด กวนมะขามหวาน เพื่อเพิ่มกองกำลัง หลังมีข่าวว่าพรรคเพื่อไทย มีความคิดจะเขี่ยพวกเขาพ้นเรือลำนี้ หรือยึดคืนกระทรวง โดยล่าสุดรีบเผยแพร่เอกสารแต่งตั้งเจ๊แป๊ว จิตราหมีทอง อดีตประธานสภา อบจ.นครสวรรค์ คนในสังกัดนายสันติ ไปเป็นที่ปรึกษารองนายกของเสียหนูอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพื่อแสดงในเชิงสัญลักษณ์ว่ามาอยู่ด้วยกันแล้ว แถมพอตกค่ำมีการปล่อยภาพนายกดอยส์ อัครเดชทองใจสด นายกอบจ.เพชรบูรณ์ และสันติ หัวหน้ามุ้งมะขามหวาน นั่งกินข้าวกับเนวินชิดชอบ ครูใหญ่พรรคภูมิใจไทยอีกชุด หลายคนสังเกตเหมือนรีบมัดกวนมะขามหวาน โชว์ภาพส่งสัญญาณถึงพรรคเพื่อไทยว่าค่ายสีน้ำเงิน ปิดดีลเรียบร้อย มีสสในมือเพิ่มแล้ว